สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ หรือว่าเพิ่มการกดถูกใจนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่การกดถูกใจหรือว่าเพิ่มยอดไลค์อะไรต่างๆนะครับ เพิ่มผู้ติดตามก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปนี้แล้วไปทำตามกันเลย อย่างแรกเลยนะครับให้ทุกคนนะครับไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า kmm-ts แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลิงก์จะอยู่อันแรกนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมี ID นะครับไปทำการล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ตั้ง4อย่างนี้นะอีเมลตัวนี้สามารถมั่วได้เลยนะครับ แต่ขอเป็น2นามสกุลนะครับ จะเป็น Hotmail กับ Gmail ก็ได้นะครับ 2 ตัวนี้เลยแล้วก็ติ๊ก2ช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการล็อกอินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับก็จะมี 4 บริการแพลตฟอร์มหลักๆเลยนะครับจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram เนาะที่เป็นบริการแนะนำอยู่นะครับในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับหมวดหมู่ก็จะแยกออกไปนั่นเองนะครับสามารถเลือกดูกันได้เลย ส่วนใครนะครับสนใจมาเพิ่ม แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับให้ลองเลื่อนลงมาข้างล่างดูนะครับเผื่อมีแพลตฟอร์มที่ทุกคนอยากเพิ่มนะครับก็ลองเลื่อนมากันดูนะครับ ส่วนผมนะครับจะมาเป็นการเพิ่มใจ TikTok นะครับผมจะไปที่หัวข้อ TikTok ด้านบนตัวนี้ได้เลยนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะด้านบนแล้วดูตรงหมวดหมู่กันใหม่นะครับ ผมจะมาในหัวข้อการเพิ่มหัวใจนะครับตัวนี้แล้วดูตรงบริการนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นรับประกัน 30 วัน 60 วัน หรือว่าอันที่เขาแนะนำก็มีนะ อันที่เขาแนะนำนะครับ แล้วก็บริการดีที่สุดนะครับ สามารถเลือกได้เลยผมจะเอาวันแรกนะครับไป พออ่านหมายเหตุที่เรียบร้อยตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เจอหัวข้อลิงก์กันต่อ ลิงก์นะครับก็คือลิงก์ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอของ TikTok นั่นเองนะครับ ผมจะเอาคลิปนี้นะcopy ไปนะครับ แล้วกดวางได้เลยนะ แล้วก็ดูหัวข้อปริมาณกันต่อนะครับ อันนี้คือปริมาณยอดไลค์ที่เราต้องการนะครับ หรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 นะครับ สูงสุดจะอยู่100,000ผมปั๊มไป 20 นะครับ พอค่าบริการขึ้นมานะครับให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อไปได้เลย ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดหัวใจเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ในการกดใจ TikTok นะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นก็จะเป็นเพิ่มความน่าเชื่อถือของทุกท่านได้นั่นเองนะครับตัวนี้เลย ระหว่างที่ทำการรอกันนะครับ ขอ อนุญาตไปดูยอดเดิมนะ จะเป็น 1013 นะครับ ตัวนี้นะจำเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาใช้งานเว็บไซต์กันต่อนะครับ ก็ให้กดมาที่ลูกศรซ้ายบนตัวนี้นะครับ กดไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะครับจะเป็นการดูประวัติย้อนหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเลขออเดอร์เนาะ ก็สามารถนะครับก๊อปไปแล้วก็ส่งไปให้แอดมินได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นะครับ ถ้ายอดไม่ขึ้น ยอดขึ้นช้าเกินไปหรือว่าจะขอเร่งยอดนะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับอะไรมีหัวข้อลิงก์บอกเรานะครับ มีปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็สถานะของระบบนะครับ บอกอยู่เนาะตัวนี้แล้วหัวข้อต่อไปกันนะครับ จะเป็น เติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับเราก็จะมีแบบเป็นสแกนแนบสลิปนะครับ ทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง ก็จะ 24 ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ 24 ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ ลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 5% นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
ตอนนี้การกดถูกใจของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเพิ่มเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็เพิ่มในคลิปด้วยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเลย ก็ตามที่ผมปั๊มไปนั่นแหละครับยิ่งเพิ่มเยอะยิ่งดีนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือของตัวเอง หรือว่าทุกท่านนะครับ จะเป็นการเปิดการมองเห็นด้วยการลงคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เพิ่มยอดวิวก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มาใช้งานที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะถ้าใครสนใจนะครับที่จะปั๊มอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามคนดูไลฟ์สดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ สามารถมาเลือกดูได้เลยนะครับไม่ได้มีแค่หัวข้อ TikTok นะครับ หัวข้ออื่นก็มี ก็ถ้าสนใจนะครับ กดลิงก์ด้านล่างมาเลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ